ขา
พลังงานแสงอาทิตย์
นู่นนะพาอยู่นู่นกองไอ้เยอยู่นู่นก็จับ
ปั๊มน้ำ
อ๋อ
ซัมเมอร์ขนาดหนึ่งแรงครึ่ง
นี่แหละตัวสำคัญเลยอย่างดีๆด้วยตัวที่จุดลงน้ำ
ปั๊ม ส่งไปขึ้นแท้งสูงขนาด
ลายไม่ละลายหรือว่าไม่ลาย
ทาดีๆ ทาดี
ไม่ใช่
สองพัน ลิตรนะครับผม
แต่ของเก่ง
ๆเหมือนกันก็ยังเดินถอในบ้านก็ได้ใครถอถอ
ใช้ทั้งหมดแปดแผงนะครับปั๊มน้ำ
เองคนแบกถอกันแบกบ่ทันเว้ย
บางไทยมันจะมี
พอแต่จักถูกบนถูกไอ้ก็แข็งของแข็ง
สองร้อยห้าสิบวัตต์แปดแผง
แต่ว่านี่ก็
เอ้าของแข็งของแข็งเอ้า
ความลึก
เยอะไหม
สี่สิบเมตรนะครับผม
โอ้ย
นี่ครับบ่อบาดาลขนาด
โอ้ย
บ่อกี่นิ้วเหรอบ่อสี่นิ้วเนี่ย
นี่เขา เออพ่อพ่อขยับหัว
อ่า
บ่อน้ำกี่นิ้วเนี่ยบ่อน้ำกี่นิ้ว สี่นิ้วป่ะ
ห้านิ้วไหม
อ๋อห้านิ้วโอเค
ห้านิ้ว ในแต่ว่าปอกมัน
เป็นบ่อ
เขาเขาตีแล้ว
บ่อขนาดห้านิ้วนะครับความลึกสี่สิบเมตร
มันขลุดมาเนาะที่เบรกแปดสิบ
ใช้ทั้งหมดแปดแผงนะครับขอให้มีแดดนะครับไม่มีระบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับมาควบคุม
มีเทปพันเดียว
ช่างเขาเอามาหมด
ให้เปล่าวะ
ติดตั้งที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาสนใจติดต่อได้นะครับ
นี่นี่ อืม
ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หกหก
นี่บอบอประดันอันนี้ก็จดทะเบียนแล้วนะนี่
หนึ่งแปดสี่สามเก้านะ ครับผม
ไอ้ช่าง มามันไปลง
อันนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะครับที่
ทะเบียนของ
ใช้ระบบแสงอาทิตย์ล้วนๆนะครับ ปั๊มได้ทั้งวัน
เอ้าก็ปั๊มกินว่ามาเมื่อไรว่าไม่มีเวลาเนี่ยว่ามันได้เสียได้หยุด
สนใจติดต่อได้นะครับ <laughs>
ลองลองดูมาดูดูข่าวมาอะไรเป็นยังไง
นี่ครับ
ล่วงไหนไปทางไหน
ปั๊มได้ทั้งวันใช่ไหมลุง
ทั้งวันเลยแล้ว
อ๋อตั้งแต่เช้าจนเย็น ครับเผื่อมี
เมื่อแดดน่ะ
เผื่อมีคนสนใจเขาจะได้ติดต่อมา
ห้าโมงกว่า นู่นแล้ว
เมื่อเผื่อมีคนสนใจเขาจะได้ติดต่อ
นั่นแหละ
ถ้าช่วงแดดตกเนี่ยบ่ายโมงหกโมงเลยถ้าแดดฟาดเนี่ย
มานะถ้าเป็น ครับ อืม เห็นไหมครับผลงาน บอกว่าทำได้
เดี๋ยวให้เปียกคอยจะบอดทำไม
ปั๊มได้จริงนะครับปั๊มได้จริง ขอให้มีแดด
ขอได้ขอจะบอกเลย
ขอให้มีแดดอย่างเดียวเพราะเนี่ยของผู้ใหญ่ไอ้ก็เองของของอบ
ครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ
ตอนนี้
ตไม่มีดอก
วาง
มีแต่ของ ประชารัฐเขาเรียกโครงการประชารัฐนายอำเภอกำลังเขา
<laughs> โครงการประชารัฐ
เขาเรียกว่าฝ่ายปกครองเรียกกระทรวงมหาดไทย
ยกกายสภาพเอ่อยกกายเอ่อยกกายสภาพเอ่อศักยภาพหมู่บ้าน
อ่า
มีงบประมาณตรงนี้นะครับให้
เขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพหมู่บ้าน ของอบตงอกก็น้อยไม่มีอะไรเท่าไรดอก
เอาเลยนะ